ค่ะพบกับพี่ลดาแล้วนะคะในช่องชื่อว่าพี่ลดานะคะวันนี้พี่ลดาก็จะมาสอนทำกิจกรรมต่างๆอยากให้ทุกคนแต่งตัวเหมือนเราทำไงคะกดที่
มานี่เอา ลาย
save ค่ะ ก็เปลี่ยนชุดเราก่อน ชุดไหน
ได้เป็นปีนะกว่าจะได้นะลายเนี่ยที่ดู
เอาชุดที่เราต้องการเลยนะคะ
ถึงลายไม้อีกลายไม้มีเมียมีมาเลยเนี่ย
เอาชุดสีน้ำเงินอยากให้ผู้หญิงใส่แล้วก็ดูผู้หญิงนี่ ผู้หญิง นะ ได้แล้วเมื่อกี้อ่ะ แต่เลยนะคะ นี่อ้าวไม่ใช่เหรอ เลยอีกแล้วนี่ไงคะ ต่อไปถ้าอยากให้ผู้ชายใส่เหมือนเรา แต่ว่าหัวหน้าชุมนุมก็จะใส่ชุดสีแดงนะคะ ต่อไปอยากให้ผู้ชายใส่เหมือนเรา ก็วิ่งไปหาผู้ชายเลยค่ะ นี่ เดี๋ยว นี่ไงคะผู้ชาย กด move เอ๊ะ กดผิดละกด save เสร็จแล้วก็กดคำว่า boy ตรงนี้นะคะ เห็นไหมผู้ชายก็จะเปลี่ยนชุดไปตามเราเนี่ย นี่ เห็นไหมคะผู้ชายก็แต่งตัวเหมือนเราแล้วเนี่ย ต่อไป วิธีกางร่มทำยังไง
จะต่อไฟ
เปลี่ยนฤดูทำยังไง
กลับก่อนเนี่ย เย็น
ทำอย่างนี้ค่ะ
9,000 กว่าบาท ปกติก็ 3-4 พันนั่นนะ
วิธีกางร่มเราก็ต้องอยู่นอกหรอกอันนี้นะคะ ให้กดคำว่า move แล้วก็ sunny ก็คือฤดูเปลี่ยนฤดูจะเป็นฤดูร้อน กด change คือฝนตก นี่เห็นไหมคะทุกคนก็จะกางร่มแล้ว อันนี้คือฝนตกที่หนักๆนะคะ อันนี้ก็เป็นฝนตกเหมือนกันแต่ฝนตกธรรมดาไม่มีเสียงฟ้าผ่า อันนี้ค่ะจะมีเสียงฟ้าผ่า นะคะ มันจะครึมครึมแต่นี้มันไม่มี ส่วนนี้เป็นฝนตกธรรมดาค่ะ ปอแปะปอแปะ ส่วนนี้คือสโนว์ฤดูหนาวค่ะ ก็จะกางร่ม พื้นก็จะเริ่มเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ โอเค
อยู่นี่คนมันอยู่หลัง นั่งร้องไห้
ต่อไป จะฝังศพใช่ไหมคะเราจับคนมาก่อน แล้วก็ไปฆ่าให้ตายก่อนนะคะ
ยังจะต่อไฟอีก
เราจะพาไปฝังศพกัน หรือว่าปลูกต้นไม้ค่ะ เราจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะ เราปลูกฟักทองดีไหมคะ ปลูกฟักทองดีกว่าเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ สวนผักกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ไปเอา ของที่เราจะ ใช้ วางของที่จะใช้ เสร็จแล้วนะคะ ก็วางฟักทองลงค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะโตขึ้นไปหรือเปล่านะคะ คงจะไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเราแค่ฝังเฉยๆดูท่ามันฝังสิคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้น B ก็กด B นะคะ นี่พรวนดิน เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองก็จะไม่อยู่แล้วนะคะ แล้ววิธีฝังศพล่ะ ใช่แล้ววิธีฝังศพล่ะคะ อยากฝังศพก็ไปดูกันเลย ฝังศพก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ต่อไปวิธีให้ของคนอื่นนะคะ อย่างเช่นเราจะให้เอาของง่ายๆ เอาให้มีดเขาแล้วกันนะคะ แล้วเราก็เดินไปหาคนที่เราจะให้ แล้วก็กด A ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เราให้ของครูเขา เราก็ได้ร่มมา ตอนนั้นครูเขาถือร่มมา ทีนี้เราได้ร่มมาแทนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ร่มครูสีดำนี่
สีแบบนี้นะ
ต่อไปวิธีฉีดยาตัวเอง หรือว่า ทำให้เขาส่งหัวใจให้ก็คือ เราต้องไปนั่งนะคะ แล้วเขาก็จะเดินมาหาเรา ถ้าเราได้หัวใจของเขาเราก็เดินมานั่ง แล้วก็เขาจะเดินมา แล้วเขาก็จะเดินไปหยิบมาให้นะคะ
ขา VIP นะ ไม่ไล่เขากลับ
มาแล้ว
ส่งไปให้ก็บอก
เห็นไหมคะเขาจะส่งใจวิธีกินให้กด A แล้วก็ R แล้วก็ A อีกรอบนึงแล้วก็ R เขาก็จะเริ่มกินค่ะ กินหมดแล้ว ขอบใจนะ ต่อไปวิธีฉีดยาตัวเองนะคะ ไปที่ห้องพยาบาลค่ะ
ไหนกันเหรอ
เราจะพาไปดูห้องประธาน นักเรียนเลยนะคะห้องพวกหัวหน้าชุมนุมนะ จะอยู่ข้างห้อง คุณครูนะคะ นี่แหละค่ะ ต่อไปเราต้องไปเอาเข็มที่ห้องพยาบาลก่อนนะคะ โทษทีค่ะชนเยอะไปหน่อย เรามีเข็มอยู่ใต้ ตรงนี้แล้วนะคะนี่ มีเข็มอยู่ใต้นี้ มีเข็ม2ที่แล้วค่ะ กด A ก็หยิบเข็ม ต่อไปนะคะ นี่ กดอันนี้
ตลก
แล้วก็กด A
ชอบแหละ พูดไปเถอะ
แล้วก็กด R เอ้ย L ค่ะ แล้วก็จะฉีดเรานะ
เออไม่รู้สึกทุกอย่างเลยจะทำอะไรอ่ะ
จะเป็นอะไรเนี่ย
พูดไป
ต่อไป วิธีฉีดยาต่อไปเราจะมาลอง ฉีดหัวหน้าชุมนุมนี้เป็นประธานนักเรียนเลยนะคะ ใสเลยค่ะ ก็ฉีดอีกหนึ่งคนนะคะ ใสไหม ไม่ใสค่ะ แต่รับประกันอันแรกนี้ใสแน่นอน นี่ค่ะ ใสหมดเลย
เขาจะเก็บหนีแล้วเนี่ย
ทำไมเขาไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
นัดเมียไว้เนี่ย นัดเมีย5 โมงรีบกลับ
ลองทิ้งเข็มนะคะ แล้วก็กด แล้วลองไปเตะค่ะ เขาก็จะเฉยๆนะคะ ไม่มีใครเห็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเช็คกัน เห็นค่ะ มีคนเห็นค่ะ หนีหนีหนีค่ะ เอาไงต่อดีคะ คงต้องยอมแพ้ค่ะ
น้องไปเก็บกางเกง
วันนี้มันเป็น วันตายของดิฉันนะ
ฮะ
เราจะหนีไปไหนกันดีเนี่ย สงสัยต้องไปมอบตัวนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ วิธีทำให้เป็นวันหยุดนะคะ กด ที่ my house แล้วก็กดคำว่า move คำว่า holiday ตรงนี้นะคะ
งานจะดำ
ทุกคนก็จะรีบมาวิ่งมาที่ C ค่ะ
เรามาใหม่
คอยดูนะ ที่เราต้องลอยก็เพราะว่าเดี๋ยวจะ เจอคุณครูค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะจับได้นะ
กินเหล้าทุกวันนะ
กดลองกดใหม่นะคะ ทุกคนจะออกวิ่งออกมา
ตอนเย็นก็ไปเที่ยว
อยู่บ้านนอกบ้านไหน
เที่ยวเอง
เขาไม่ทำงานอะไรกัน
ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนรีบวิ่งออกมา
การเที่ยวทุกที่อ่ะเมื่อก่อน นี่นะครับแม่เอ้ย กำลังใจ
ซื้อเบียร์ไหม
โดนครูจับได้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นครู ต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย